สวัสดีครับ วันนี้อยู่สวนครับ พักเที่ยง
เลยอะ
กินข้าวครับผม
ที่หมักตั้งพวกกูของไปตัวคนนี้น่ะ
คุณแม่ทำอะไรครับ
ตำมะละกอ
ตำมะละกอ
ตำซั่วตำมั่วมั้ง
ตำไปเลย
มีผมก็สวยครับ มีผมก็สวยครับ นางงามอยู่
ประกวดนางงาม
งามงามลูกสองคนได้เลยเนาะ
งามเหมือนงามลูกสองแล้วค่ะ
มะละกอกับแตงครับ ใส่รวมกัน กี่หน่วยเนี่ย มาสั่งพอ
มะละกอแก่นเดียว
แกนเดียว
แก่นมาก
น้ำตาลทราย
ในที่ดียาว
ฮะ ไอ้ยังอ่ะจับใจ
จับใหญ่นะวะจับใหญ่เขา
จับใหญ่มันมีอะไรล่ะลูก
จับใหญ่ลูกค้าเมื่อมันเป็นเนี่ย
อะไรของหน้า จับใหญ่อยู่ไหน
พริกมะเขือส้ม
กระเทียม
พริกมะเขือส้มกระเทียมใส่ไปแล้วนะครับ
ไปฮือปิ
แล้วก็ยกตัว
เกือบ
จับใหญ่
เดี๋ยวปลานอน
จับใหญ่ก็ใหญ่อะ แล้วถ้าใหญ่
กระเป๋าลูก
ในกระเป๋าปีวะ
หาจับใหญ่เนี่ยวะน่ะ
อันนี้คือตำบนดอยนะ
มันจะตามบนดินกะ
ส้มตำโบราณ
ใจพวกส้มตำโบราณ ส้มตำง่ายๆส้มตำที่ไม่มีครก
เอาไปฮือใหญ่ก็ไปฮือปอใหญ่อะ
วันนี้มากับครอบครัวนะครับ
ทางปอยังข้นอยู่เนาะ
ปอไปหับจางเนาะ
อันนี้ผงนัวใส่เยอะล่วงเยอะ
ขาดพ่อพอไปรับจ้าง บรรยากาศตอนเที่ยงครับยังหนาวอยู่เลยนะครับ
นี่ก็ใส่ลวกกันอะ ได้กับ
นายแบบมาแล้วครับ
จ้ามังไปเอามังมาเอาค่ะ มังหรือแต่มันปีมา
เมืองนำเมืองกับมัง แต่นั่งสั้นไม่แน่นอน
มันเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เนี่ย
ใจอ่ำ
น่ะ
น้องอ่ำ
นั่นน่ะ
อะไร
ผงน่ะ
เอานี่
ผงใส่นั่น
ใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลทรายหมดค่ะ ชิมก่อนนะคะว่าหวานไหมน้ำตาลปิ๊บ น้ำตาลปิ๊บมันจะหวานหรือจะเปรี้ยว เปรี้ยว
เปรี้ยว
เลย
เอ๊ะ ไม่ตลก
ยิ้มเลยเหรอ
ไม่ตลก ตลกไม่ออกละ
กินเจือนค่ะ
คุณว่าเจือน
เจือนค่ะ
คุณว่าทานตะวัน
ท่านตะวัน มองรัดกำไตเหรอเขาบอกไตดู
ต้องพังหมกกลุ่มกลุ่มทำทางนี่
กินเจิ้นค่ะพี่น้องนี่เหรอ
กินเจือนค่ะพี่น้องอร่อย
ระหว่างที่ไปกินส้มตำค่ะนะเนี่ยเหรอ
อร่อยจริงๆ
เออไอชัว
หวาน ปางก็มันลวงขวางเลย
นะ
ในวิธีนี้จะมีแล้วล่ะมีแล้ว
ใส่มะนาวสองกีบหน้ากะ
ก้านั่นนะก็คือปัด
ไอ้ตาก็มีนะลูก
แล้วมันได้กวักวันลันเอาก็เลยก็ <laughs> เกี่ยวทักก็จำได้ดิ
ขนาดไอ้ออต้าต้องมีนั่นเลย
พอก็
แล้วลูกก็
พอไหม พอแล้วไหม
พอก่อนดีไหม
ยกไม่พอค่อยใส่อีกไหม
เปรี้ยวหวานเผ็ดอร่อย
ใช่
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
มะกอกไหม
ใส่อยู่แล้ว
มากอกเลยมาสองหน่วย
มาอะไรอยู่
น่าอร่อยครับ
นี่ครับ
มันแก้วกระแวะ
โอ้โหค่ะโถโห
โอ้โหเป็นว่าโถโว้ย
โถโห
อืม
โถโหค่ะพี่น้อง
ภาษาไทยใหญ่โถหัว
อือ โถโหค่ะมันจะถูตีน
ภาษาไทยมันแก้วเหรอ
กระแวะ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
ใหญ่เหลือมือดูก่อน
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร ภาษาไทยเราไม่รู้
อืมฮันอายุ
เราเป็นคนไต
โอ้ยอ่ะ
ถ้าเป็นคนไทย
คนไตนะไม่ใช่คนใต้
ใส่อะไรใส่อะไรด้วย
มะกอกค่ะมะกอก
ใส่มะกอก มะกอกนี่มันใส่บนหัวมันเลยกะ
ก็มีแล้ววะ
อร่อย
อันนั้นมะเงก
<laughs>
มะกอกทำให้น้ำมันข้น
ลงอันเดียวนู่นเออเดียวนู่นถึงน้ำลายอัดอัด
เปรี้ยวหวาน
เอา
เสียบ
ปลาร้าค่ะปลาร้า
ปลาร้า ขาดไม่ได้นะคะปลาร้า นี่คือของแท้ค่ะของแท้ ถ้าไม่ได้ใส่นี่ของปลอมนะคะ
น้อง
ไปกัดมามั้ง
ไอ้สวยก็ว่านั่นนี่อะไร
อ๋อ
ของโบยังไหวยัง
นี่แหละของแท้
ฮัลโหลเปิ้ล
<laughs>
ของแท้จริง
ของแท้ไม่แน่ไม่นอน เพราะว่าอร่อยแฮะ
ลูก
อกหักแล้ว
คำเกี่ยวลูกนั่น
เดินเดือมหัววะ
บาซาบิเลยล่ะ อันนี้บาซาบิดอยอ่ะเนี่ย นี่บาซาบิดอย
เอาเกี่ยวเข้ามาเลย มาเกี่ยวเข้า
มาครับกินข้าวครับทุกคน
กินข้าว
เออเกี่ยวก็เป็นน้ำยาขิงอย่างก็นั่นในไก่ก็จิ้มด้วยกำก็ว่าง ก็ว่างจือปลา
กินข้าวกินน้ำเด้
แจกแล้ว
อไอพี่ ชอบกิน
อยากให้หกเขาเหรอ หอมว่าเต้
นี่แต่ละทุกเรียน
ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ พาเด็กน้อยกลับบ้านครับ อาบน้ำ บ๊ายบาย พ่อแม่ก็กำลังเก็บบัวหิมะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบัวหิมะสักหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายเลย มานี่ก่อนไหม นี่นะครับบัวหิมะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่ไหมครับ ประมาณ1 กิโลครับ หัวหนึ่ง พาไปดูวิวข้างบนครับ ข้างบนนี่ฝั่งนี้เก็บหมดแล้วครับ ดูทางไปสวนนะครับ ทั้งดอยทั้งชันนะครับ มีก้อนหินด้วยครับ ตอนขึ้นตอนลงนี่อันตรายนะครับ เดี๋ยวเราต้องพาน้องไปอาบน้ำ อาบน้ำดึกไม่ได้นะครับ ดูครับ วันนี้จะแดดก็ไม่แดดนะครับ แดดไม่ค่อยมีครับวันนี้ มีแต่ลม หนาวครับ มาดูคนเก็บบัวหิมะครับ
ตัวอย่างที่เรียน
ปูดๆแบบนี้เขาเรียกตุ๊กตานะครับ
<laughs> ช่วยขนาดนั้น
อันนี้ไม่เอานะครับ
ไม่
แบบนี้เขาไม่เอาครับ
ไม่ค่ะ
นี่นะครับตุ๊กตาครับ
กินได้ บอกเลยว่างามอยู่
ช่วยอยู่ตั้งในช่วยตั้งนอกอ่ะแต่
ตั้งไรมันงามอยู่
ตั้งในตั้งนอกได้มาช่วยตั้งในช่วยขนาดอร่อย โอ้
เมียวในดูมันเป็นตุกอย่างไรนะ
ตึกเนา <laughs> ตึกเนา
ตุกตุกอยากอยาก
ตึกละลาย
ใส่ก้อนเลยอ่ะ
มีแผลอยากนะ
นี่ครับ
ไอปีมีแผลเท่านี้เขาก็ไม่เอาละบอกเลย
ไหน
ก็มากันเท่าไรดู
มีแผลเท่านี้เขาก็ไม่เอา
10 บาทเนาะ
แผลน้อยเดียวอะ
แผลได้ห้อยมีดอ่ะ
แผลรอยมีดแบบนี้เขาก็ไม่เอานะครับ
บัวหิมะก็สวยจองก็สวยขนาด
ครับ เกือบโลแล้วนะครับ นี่ครับ
โลกว่านะคะ
ไหน ไหนเกือบโลหันมาตั้งเนี้ย
โลกว่าแล้ว
โลกว่าจ้ะน้ำหนักอย่างมันเหมือนเบาๆเองอะ
เดี๋ยวไปสั่งมาตูละปวดหัว
จะสั่งมากอะติ จับสูงไปเลย
โอ้
นั่นน่ะร้านตั้งอันเพื่อนตั้งใจ ทางห้องเพื่อนที่น่ะขายสูงอะไรนั่น
ก็ขายออนไลน์รู้นั่นยังเราอย่างนั้น
มาดูคนสวยขุดบัวหิมะครับ
ใครอยากได้เบอร์หนึ่งมาเอาเองที่สวน ให้ไปฟรีๆเลย
ขุดยากครับเบอร์หนึ่งครับ
ขุดยากขายยากอีกต่างหาก มีตำหนินิดนึงก็ไม่เอาแล้ว
ฮัก ฮัก
นี่โอเคไหม
ประมาณโลนึง
เกือบจะเป็นการ์ตูนเลย <laughs> เกือบเป็นตุ๊กตาเลย บึงไปไหนล่ะ
บึงเก็บหมักมัน หัก เรียบร้อย
สวย ทั้งสวยทั้งสวยเลย รวมกันอยู่ตรงนี้
มือหาย
มือไก่ก้องมาคุดอะไรอิดอ่อนเราก็หายเสีย
มามีกะ
อ๋อ
นี่ใช่ยะ ลืมมาลายอันนั้น ต้องเอาเชมห้ามา
มันไม่รู้
โอ้มีแต่อันนี้มันอ่ะ
ควันมัน
อันขาวลงอันนั่นก็วันนั้นด้วย จริงนั้นด้วย
มีแต่พันมัน
มานะครับทุกคนนี่หรอก แม่พันธุ์ของมัน
โชว์พันหน่อยโชว์พันหน่อย
มาเลย อ่ะแม่พัน
นี่นะครับ พันมานะครับ พันบัวหิมะ
หัวมันนี่
พันใหญ่ใหญ่ขนาดเลย
สวยๆทั้งนั้น
งามขนาดเลยเนี่ย
ถ่ายนั้นเลยก็แค่นี้ อันนั้นแต่อะไรกับแก้ว ก็กัดทิ้งก็ ปล่อยใส่ปล่อยใส่ก็
เงือจะหัก มาดู ภรรยาพ่อนะครับ
ว่าที่คุณแม่ครับเนี่ย มาดูว่าที่ภรรยาพ่อครับ ว่าที่คุณแม่ผมครับเนี่ย
ใครได้สมัครเป็นพ่อใหม่อีกอะ
มีใครใครได้แล้วก็
ฮะ เห็นมั้
อย่างก็
มีไผเขาได้แล้วอะ
อย่างปีล่ะใครใครก็เนี่ยสวยอยู่นะ สวยด้วย
มีไผเขาได้แม่มันแล้วอะ
นี่ไม่เป็นคนป่าด้วยจ้ามุดป่าได้ทั้งวัน
นี่ใครมี2 กิโลกันเนี่ย ใครมี2 กิโลกันเนี่ย
ป่านี่ยังโอเคอยู่ป่าสวนเรารกกว่านี้เยอะ
ปูนก็มีอันปูนมีหลายอันรู้นะ
น้องอ๋อ อ๋อนั่ง <laughs> ขอนั่งซ่อลุงไหนฮะ อยู่จำเก้าลุงไหนวันนี้ เนี่ยอู่ไปอู่มาคนเดียวมันอยู่ฮะ เน่แน่เน่แน่
อืม ไม่เขาเอาชักโลงมาหลายน่ะ
เอามาเยอะอะเอาโลง กาโลง
ก็รู้ไปอันแหละเขาว่ารู้เร็วไว้กัน ไปก็เยอะ โหมันยาว โหมันยาว
โอ้ย
โอ้ยยากแต่นี่หลุด
ฟ้ามืดๆนะครับ
นั่งเอาบัวหิมะนี่มันต้องแบบนี้ ขายเลย เนี่ยเดี๋ยวเอานี่ เข้าไป
นักฟอกให้เจอกมาหินแต่เนาะ
เข้าไปในก้อนหินปุ่นแล้วเนี่ย มันก็มีดมันคมคมก็เอาก้อนหินออกไปละ
ได้อยู่
ที่ไม่ใหญ่ถามมันน่ะ ยังก็
ได้อยู่
อากูที่บอกเงียบ คือว่าหนูไม่สวยนะ
แม่งเขาจมูก
เดี๋ยวซื้อแห้งเดี๋ยวขี้มูกไหลออกมาด้วย
นี่ขี้มูก
แพลดออกมา
หักใหม่มันเยอะ
ได้โห ดีนี่ดังดีนี่โห
ผมมีมือเจ็บหมดเลยนะ
น่า
ปอใหญ่นึงแค่เจ็บอะผมมือผมใส่ นี่ลงมา เปิดจะเปิด
เรื่องของมันมือลงตา
เรียบร้อย หวานปากไอแซมอันนั้นนะ
เอาอยู่ปะ
ขี้ข้านกิน
เหือหนาววันนี้อยู่ กินเหือหนาววันนี้อยู่
ไปสวนไหนก็กินอะ
มูไปอ้ว
โตอยู่
โอ้จะขึ้นทำไมล่ะลูก เดี๋ยวปึกนะ เดี๋ยวก็ตกปึกเลยนะ
แบกบัวหิมะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ แบกลงดอยมา นี่ยังดีนะครับแบกลงดอยถ้าแบกขึ้นดอยนี่ วันค่ำเหรอ แบกดีๆอย่าตดนะ ตดหลานนี่มาเอานะ
ตดนี่มันจะมาตดมันจะขี้ได้ไหมกัน
ออกฟันเนื้อปะตูนะ
ขี้ขนาดนั้น
ลิงน้อยครับ น้ามาแล้วน้า แบกมาแล้วครับ น้ากับตาครับ
เอาไว้ลูก
เอาไว้อ่ะ เอาไว้เอาก่อน
เอาไว้ละ ยังคุณเขียว
ทั้งคนก็แล้ว ลุงก็เขียนดีอยู่ทั้งคนอ่ะ
สนุกมากเลยค่ะพี่น้อง เผาผลาญไขมัน
นี่ น้องมาขึ้นทำไมล่ะลูก
นะครับ แบกมาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี รถยนต์เข้ามาเอา ยังดีนะครับที่รถยนต์เข้ามาเอาได้
รักเช่น
ตอนนี้ เราสองคนพี่น้องจะกลับก่อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พวกผมทั้งครอบครัวด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายก่อนสิมีนะ บ๊ายบาย